กฤษณะเซอร์วิสรีวิว วันนี้มาพบกับการรีวิว เปลี่ยนมอเตอร์ประตูสไลด์ไฟฟ้า TOYOTA ALPHARD10 เก็บบรรยากาศตอนทำงานมาฝากลูกค้า และผู้ชมทุกคนที่กำลังสนใจครับ ก่อนส่งงานทางเราจะเช็คระบบ และตรวจสอบทุกครั้งก่อนส่งถึงมือลูกค้า ต้องขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจในร้านของกฤษณะเซอร์วิสของเรา ที่ให้ดูแลรถของท่าน ลูกค้าสามารถมั่นใจได้ว่างานร้านเราที่ส่งถึงมือลูกค้ามีคุณภาพ พร้อมรับประกันการติดตั้งทุกชิ้นงาน ทางร้านมีอะไหล่พร้อมบริการ ไม่ต้องรอนาน ไม่ต้องเสียเวลารอของ ลูกค้าสามารถรอรับรถได้เลย หากสนใจสอบถามกับทางร้านได้ครับ ร้านตั้งอยู่ซอยเอกชัย 111 ข้างเรือนจำพิเศษธนบุรี หรือโทรมาสอบถามได้ที่ 0945471954 หรือติดตามผลงานได้ที่ YouTube Facebook และ TikTok ได้ครับ เคลียร์ครบ จบ ต้องที่ร้านกฤษณะเซอร์วิสครับ ขอบคุณครับ